ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเดินดูของมือสองนะครับของตลาด ที่พัทยานะครับเรียกว่าเขาเรียกตลาดควายกลางเมืองนะครับควายนะครับ buffalo นั่นแหละนะครับตลาด buffalo นะครับมีทุกอย่างนะครับมีหลายอย่างมากนะเนี่ยก็เป็นโมเดลเมื่อกี้มีกล้องด้วยนะครับ ดูให้ดีนะครับบางทีก็ยังใช้ได้ยังดีๆอยู่ก็มีนะครับ มีเยอะมากอันนี้มีถึงถังแก๊สด้วยนะครับ โซนนี้ก็จะมีหมดนะครับส่วนใหญ่ผมชอบมาเดินวันอาทิตย์นะครับเนี่ยก็โซนเสื้อผ้านะครับโซนเสื้อผ้า นะครับ สวยๆดีๆอยู่นะครับสวยๆดีๆอยู่นะครับเป็นตลาดนัดมือสองอันนี้ก็ ที่เราหาหาที่พี่ๆน้องๆเราหาอยู่ก็ถูกมากนะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็มีนะอันนี้ก็คือรองเท้านะครับอันนี้ก็คือรองเท้ามือสองเหมือนกันนะฮะ นะครับใครดูเป็นก็จะได้แบรนด์ไปนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ผมไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกของตกแต่งอันนี้ก็มีฝักบัวก็มีได้ไหม อ่าที่เป็นไม้เป็นตัวเลขนั่นก็น่าจะเป็น ป้ายห้อยนะครับป้ายห้อยกุญแจอันนี้ก็เป็น พระนะครับเช่าพระมีมีพัดลมด้วยนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนี่สะดุดตามากเนี่ยก็คือ เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยนะครับโอลิมเปียโอ้มือผมน่ากลัวมาก <laughs> เครื่องพิมพ์ดีดน่าเครื่องเครื่องพิมพ์ดีดโอลิมเปียนะครับสมัยผมเรียนได้เรียนอยู่นะใครมีเครื่องนี้แบบหรูมากนะฮะแต่ก่อนนะฮะ ช่วงผมเรียนนะฮะก็มีเทปคาสเซ็ตนะครับเนี่ยน่าจะเป็นเพลงอะไร พัชราแวงวันหรือเปล่าสมัยนั้นนะฮะ หรือเพลงใครนะครับ เนี่ยครับยังติดใจอยู่เครื่องพิมพ์ดีดอยู่นะแต่มือเราน่ากลัวมาก <laughs> นะครับ เมื่อก่อนไม่มีโน้ตบุ๊กนะมีเครื่องพิมพ์ดีดหรูแล้วนะครับโซนนี้ก็จะเป็นของแบบต่างๆนะครับ เป็นพวกโมดงโมเดลเป็นพวกของใช้ต่างๆครับ นะฮะอันนี้ ที่เช็คเช็คนะครับเช็ค สะดุด ว้าวโอ้โห มีทุกขนาดเลยทุกคนมาเรียกเอานะ